ให้เขาลงมาเขาสิบ่มาหรอบ่
ครับสวัสดี พี่น้องสุขูสุคนครับ
บอกนะเดี๋ยวโทรหา
เจอกันช่วงสายๆมาหอดบ้านแล้ว กำลังเมียนเฮือนเมือนซ่านครับเบิ่งของยังอาญะอยู่ครับ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ ครับบรรยากาศยามเช้ากับช่วงสีลมวีวีแต่ว่าแห่งสีฮ้อนจักหน่อย ครับ ข้างล่างก็ยังกองอยู่ ครับเดี๋ยวสิเมียน เฮือน กำลังเมียนเข้าของครับพุ่นนะจักแม่นยัง ครับย้ายบ้านเนาะธรรมดาเป็นจังซี่ หวัดดี FC แน่ หวัดดี FC แน่
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฝรั่งมาแต่ทางใดเนาะฮัลโหลพี่น้องกำลังเมียน
มาเมียนของซอยกันเลยเด้
ครัวครับ
อ
กำลังนี่เนาะนี่คือบรรยากาศ อยู่บ้านครับบรรยากาศอยู่บ้านหลังจากที่กลับมามือแรกเนาะ กลับมาฮอดมื้อคืนนี่ มื้อฮอดมื้อคืนนี่4 ทุ่มครับขนของขนเข่าขนของลงรถแล้วก็5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าๆนะครับก็ขอบคุณ ขอบใจขอบคุณกำลังแรงใจ พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับที่ติดตามที่ให้กำลังใจ กด ไลค์ให้กดแค่ให้กดติดตามให้ครับเป็นกำลังใจกับ
สองถุงมา
พิเชษแฟมิลี่เนาะ ครับก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศ
มา บ่นี่
เนาะบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวสิเมียนข้าวเมียนของต่อกัน
อันนั่นมา
ครับเดี๋ยวยังได้
ยกตู้ยกหยังซอยน่ะเศษนั้น
สิ ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ซอยของนนซ่ามันอยู่
กำลังเก็บข้าวเก็บของเนาะย้ายบ้าน ซ้ำย้ายบ้านหลังนึงครับ
แม่จักหน้อยแม่จังสิขึ้นเมื่อเพราะกะว่าโตมา
มูฟกลับมาจากชลบุรีเนาะ ครับฮอดบ้านฮอดช่องแล้วครับ ก็เลยถ่ายเบิ่งบรรยากาศ
กำลังเสียว ว่าภูเขาแข็งแรง
ครับกับเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เมียนเนาะ เพิ่นนางเอกเพิ่นจัด ครัว ครับจัดครัวกำลังจัดครัวจัดหยังก็กำลังทยอยครับเพราะว่า ตอนนี้กำลังคุยกับสร้างนะครับ ไอ้ ซัวนี่ซัวบ้านซัวนี่นะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ หลังข้างหน้านะครับบ้านเป็นสองหลังต่อกันเป็นสองหลังต่อกันนะครับ กับพอดีกับคุยกับสร้างว่าสี่ นะฮะเป็นสองหลังต่อกันนี่นะเป็นตรงเนี้ยตรง ต่อกันฝ้าข้างหน้ากับฝ้าข้างหลังฝั่งนี้นะครับ ก็ที่เอาฝ้าข้างหน้าลงนะครับ ก็เลย เดี๋ยวสิขุดดินขึ้นมาถมข้างล่าง เอาหลังข้างหน้าลงแล้วก็ซ่าน บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นซ่านเนาะตรงนี้คือซ่านครับมันเป็นอีกพักหนึ่งเนาะเนี่ยเป็นซ่านก็สิเอา ขายให้เพิ่นให้สร้างเพื่อจะเฮ็ดใหม่นะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยยังบ่ทันได้เรียบร้อย กำลังเมียน ครัวตรงนี้ก็จะเอาไว้คือเก่านะครับ แล้วก็สิเฮ็ดบันไดขึ้นมาชั่วคราว ถ้าเพิ่นมารื้อนะครับ แล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านครับ นี่แหละคือบรรยากาศครับ กลับมามื้อแรกก็ยังนี่อยู่ เดี๋ยวมื้อหลังสิอันนี้ให้ครับ ว่า
สมาชิกวงมาอีกแล้ว
สิอีหยังจั่งใดเนาะ แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งกับบรรยากาศ ก็ยังบ่ทันได้แล้วครับ ยังเมี้ยนบ่ทันได้แล้ว ยังนี่อยู่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศเทิงเฮือนครับ ก็ยังนี่ครับ ขอบคุณไทย FC ขอบคุณแฟนคลับสู่คู่สู่คนที่ติดตามที่ให้กำลังใจครับ
ก็สิคักเติบอยู่แล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่งเดียว
เอ๊ะ เห็นแล้วค่ะ
ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าเรียบร้อยแล้วมันสิเป็นจั่งใดครับ น่าจะอีกหลายมื้อ เพราะว่าต้องปรับเปลี่ยน ต้องเก็บข้าวเก็บของครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ